เตือนนะครับแล้วก็สอดส่องดูแลวันนี้ต้องขอความร่วมมือจริงๆนะครับว่าทุกคนอยากจะให้บ้านเมืองกลับสู่สภาวะปกติเนี่ยคืนนี้ก็จะต้องทำงานหนักคืนนี้ก็จะต้องร่วมมือกับราชการนะครับคืนนี้ก็จะต้องฟังข่าวสารจากช่องแล้วก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับว่าวันนี้เราก็ปรับรายการผังพิเศษนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนรับทราบข่าวสารพร้อมๆกันเลยนะครับพร้อมๆกันแล้วก็คิดว่าสถานการณ์ก็จะคลี่คลายได้โดยเร็วนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ย
ครับ
ก็จะมีการ ที่ท่านอนุสิทธิ์พูดนะครับเฝ้าติดตามสถานการณ์เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการประกาศมาตรการเพิ่มเติมในบางพื้นที่ในบางเรื่องนะครับก็ขอให้ติดตามนะครับขอให้ติดตามอยู่เสมอแล้วก็ต้องขอขอบคุณประชาชนวันนี้เลยนะครับว่าที่เราได้
ครับ ครับ
สามารถที่จะ ปฏิบัติหน้าที่มาวันนี้ด้วยความเรียบร้อยในหลายพื้นที่เนี่ยนะครับก็เป็นเพราะว่าประชาชนร่วมมือประชาชนให้กำลังใจท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกับพวกเราทุกคนกำลังใจที่ให้นายกท่านนายกก็คืนให้กับประชาชนนะครับแล้วก็ถ้าจังหวะเหมาะๆนะครับและท่านนายกรัฐมนตรีได้ดูแลสถานการณ์เรียบร้อยเนี่ยท่านก็จะมาพูดคุยกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ขณะนี้ก็ขอให้ท่านได้ทำงานนะครับร่วมมือกับทางฝั่งทหารตำรวจนะครับขณะนี้ผู้บัญชาการทุกนะครับทุกหน่วยงานเนี่ยอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกันอย่างเอาจริงเอาจังตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับแล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ขณะนี้เนี่ยทุกๆอย่างก็เดินไปตามแผนที่เราวางไว้เพียงแต่ว่ามีปัญหาบ้างบางส่วนนะครับและปัญหาครั้งนี้เนี่ยนะครับเราก็จะแก้ไขตามขั้นตอนกระบวนการที่เราได้วางไว้ทั้งหมดนะ
ครับ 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 ครับอาจารย์ครับ คนเนี่ยสงสัยมากว่าสองคำถามคือคุมอยู่ไหม
ครับ
จะจบเมื่อไหร่
ครับ
ครับ
ในพื้นที่ลุมพินีเนี่ยปัญหาน้อยลงมากแล้วก็คือไม่มีปัญหาแล้ว
ครับ
คนน้อยมากนะครับแทบจะไม่มีคนเหลืออยู่แล้วนะครับราชประสงค์เมื่อสักครู่นี้นะครับรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับได้เล่าให้ฟังว่า คนออกเกือบหมดแล้วนะครับในพื้นที่ตรงนั้นนะครับท่านก็บอกว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็
ครับ
คนเจ็บคนป่วยก็ทยอยนำส่งนะครับศูนย์ต่างๆนะครับก็มีการดูแล คืนนี้ที่เราเป็นห่วงกันมากก็คือว่า ในพื้นที่อื่นๆที่ ยังมีปัญหาอยู่บ้างเนี่ยจะมีคนที่เข้าไปนะครับจะมีคนที่เข้าไปก่อการอะไรต่างๆแต่ขณะนี้ก็ทำเต็มที่ครับ
ครับ
สรุปก็คือว่า น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเราดูแลเรื่องของการเข้าออกเคหสถานเราตั้งด่านเนี่ยดีขึ้นมากนะครับแล้วก็ประชาชนที่ร่วมมือเยอะนะครับที่ร่วมมือเดินทางกลับไปเยอะนะครับแล้วขอให้ในพื้นที่เนี่ยที่จริงๆตอนนี้นะครับในภูมิภาคเนี่ยเราก็ขอให้หน่วยงานต่างๆทำงานนะครับอย่างเคร่งครัดที่จะดูแลพื้นที่เราต่างๆเหล่านั้นนะครับเขาต้องใช้เวลาบ้างแต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าน่าจะให้สถานการณ์คลี่คลายได้เร็วๆที่สุดคือเราทุกคนก็อยากจะให้บ้านเมืองกลับสู่สภาพปกติโดยเร็ว
ครับ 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 คือตอนนี้ทุกฝ่ายปฏิบัติงานอย่างหนักทีเดียวนะฮะแล้วก็ไม่ได้ย่อหย่อนทางเรื่องกฎหมายแต่ว่าต้องเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อไม่ให้กระทบหรือว่าละเมิดสิทธิของคนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยมากเกินไปใช่ไหม
ครับ มีอีกเรื่องนะครับก็คือ
ฮะ
จริงๆท่านอนุสิทธิ์ก็คงทราบนะครับ
ครับ
ว่าเรื่องของเหตุฉุกเฉินเรื่องของสนามบินเนี่ยมันก็มีข้อยกเว้นเยอะ
สนามบินฮะที่จะถามท่านครับ ครับ
ไปโรงพยาบาลก็มีปัญหานะครับก็สามารถไปได้
ไปได้ถ้าป่วยฉุกเฉินเนี่ยไปได้หมดฮะครับ
อาการเจ็บป่วย นะครับนัดหมอก็มีใบนะครับมีใบนัดก็ไปได้เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอะไรส่วนเรื่องสนามบิน
ครับ ครับ
ผู้โดยสารเข้าออกก็เป็นไปตามปกติเพราะว่ามีหลักฐานอยู่แล้วเดี๋ยวให้ท่านประนิตเล่าให้ฟังครับ
ครับ ถามท่านวณิชนะครับสิ่งสำคัญตอนนี้มีรายงานล่าสุดนะครับบอกว่าให้ประชาชนที่อยู่ในบริเวณราชประสงค์นะครับต้องระมัดระวังเพราะว่ามีความเป็นไปได้ว่ามีการวิเคราะห์ว่าตึกเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยอาจจะถล่มลงมาเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นข่าวด่วนที่เพิ่งเข้ามานะครับถามท่านวณิชนะครับท่านเพิ่งกลับมาจากเกาหลีใต้ไปประชุมคณะรัฐมนตรีต่างประเทศใช่ไหมฮะเรื่อง UN ของ UNS ครับใช่ไหมครับเขามองต่างชาติเขามองยังไงโดยเฉพาะการประกาศเคอร์ฟิวเนี่ยมันกระทบต่อความเชื่อมั่นของต่างประเทศต่อไทยสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก่อนอื่นผมอยากจะขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่าอยากจะขอให้ประชาชนชาวไทยนะฮะโดยเฉพาะชาวกรุงเทพนะครับแล้วก็ชาวต่างประเทศที่อยู่ในกรุงเทพและในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ให้ความมั่นใจนะครับว่ารัฐบาลทำทุกวิถีทางที่จะให้กลับสู่ ภาวะปกตินะครับผมเองเพิ่งกลับมาจากประเทศเกาหลีไปประชุมนะครับ ESCAP นะครับซึ่งมีรัฐมนตรีหลายท่านเนี่ยก็ได้เดินเข้ามาแล้วก็พูดคุยแล้วก็ให้ความเป็นห่วงเป็นใยนะครับกับประเทศไทยแต่ทุกท่านเนี่ยเข้าใจนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่อาจจะมีความละเอียดอ่อน
ครับ
ในช่วงที่มีกระบวนการทางด้านการ ประชาธิปไตยนะครับที่จะต้องมีการแน่นอนนะครับมีการประท้วงมีการชุมนุมนะครับแต่ก็ได้มีการอธิบายนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็เกิดขึ้นภายใต้กรอบของประชาธิปไตยนะครับและเป็นเรื่องของภายในประเทศ
ครับ
นะครับดังนั้นสิ่งที่เราพยายามจะทำความเข้าใจก็คือว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะต้องแก้ไขภายในประเทศของเรานะครับแต่อยากจะให้ประชาชนที่สำคัญคือว่าชาวต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครในพื้นที่ที่อาจจะมีการชุมนุมเนี่ยนะครับให้ความมั่นใจว่าเราได้ออกกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับกฎหมายต่างๆเพื่อดูแลนะครับให้เกิดความสงบสุขนะครับดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่ารัฐบาลทำทุกอย่างนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับกับประชาชนโดยเฉพาะชาวต่างประเทศนะครับและแน่นอนกลุ่มเป้าหมายนะครับที่ถ้าเกิดจะมีการ เกิดอันตรายขึ้นเนี่ยเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับกับใครก็แล้วแต่โดยเฉพาะกับชาวต่างประเทศนะครับ
ถามสั้นๆอีกนิดหนึ่งก่อนที่จะถามเรื่องอยู่นะครับเขามองไหมครับว่าเขาเข้าใจสถานการณ์ขนาดไหนว่าเห็นมีกลุ่มติดอาวุธเข้าใจว่าเป็นการก่อการร้ายไหมครับที่เราในประเทศเราเข้าใจ
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันมุมมองของคนที่กระทำอยู่กำลังพยายามดึงต่างประเทศเข้ามาเนี่ยอันนี้เราสามารถที่จะทำความเข้าใจจนไม่สามารถเขาไม่เข้ามาแทรกแซงได้ใช่ไหมฮะ
ครับผมคิดว่าถ้าเป็นหน่วยงานนะครับที่สามารถที่จะชี้แจงได้เพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นการดีนะครับแต่ต้องเรียนว่าบางครั้งเนี่ยก็มีสื่อต่างประเทศที่อาจจะมีข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับในต่างประเทศนะครับซึ่งหลายๆครั้งก็จะเห็นว่าเวลาออกข่าวเนี่ยก็จะมีเรื่องของการที่ใช้อาวุธใช้กำลังนะครับซึ่งต้องเรียนว่ามันมีเหตุผลและมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการนะครับแต่ก็ต้องเรียนว่าเราก็พยายามอธิบายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรดแมปของท่านนายก
ครับ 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 ครับ
5 เรื่องที่ต้องมีการดำเนินการนะครับก็อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของการชี้แจงซึ่งกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับทีนี้เรื่องของการ เข้าออกสนามบินนะครับของชาวไทยก็ดีชาวต่างประเทศก็ดีเนี่ยต้องทำตัวยังไงครับท่านครับ
ครับจริงๆแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าหลังจากที่มีการประกาศเคอร์ฟิวหลัง2 ทุ่มเนี่ยก็จะมีคนที่จะต้องไปสนามบิน
ครับ
นะครับแล้วก็มีคนที่เดินทางเข้ามาจากต่างประเทศกลับเข้ามาโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับผมอยากขออนุญาตเรียนว่าถ้าเป็นคนที่เดินทางเข้ามานะครับทางการท่าอากาศยานเนี่ยก็จะมีการแจ้งนะครับให้ผู้เดินทางเข้ามาได้รับทราบว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเคอร์ฟิวนะครับท่านจะต้องแน่นอนพกพาสปอร์ตตั๋วเครื่องบินที่มีการเดินทางมานะครับแล้วก็อาจจะมีเอกสารที่แจ้งว่าท่านได้เดินทางผ่านเข้ามานะครับผ่านตม.เข้ามาผ่านการท่าเข้ามาและแสดงเวลาเดินทางเข้ามาในพื้นที่นะครับในกรุงเทพมหานครหรือพื้นที่ที่มีเคอร์ฟิว
ครับ ครับ
ส่วนในกรณีที่จะเดินทางออกไปต่างประเทศเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญที่คงจะต้องเตรียมเวลานะครับให้มีเวลามากพอสมควรนะที่อาจจะมีการตรวจเช็คจะต้องนำพาสปอร์ตนะครับนำหลักฐานก็คือตั๋วเครื่องบิน
ครับ
ครับโดยเฉพาะเรื่องของวีซ่าในพาสปอร์ตนั้นว่าจะมีการเดินทางไปต่างประเทศแต่ผมคิดว่าก็ควรจะปฏิบัติในเรื่องของปกตินะครับควรจะทำตัวในลักษณะถ้าจะมีการเดินทางก็ให้เป็นปกติแต่เผื่อเวลาหน่อย
ครับ ถ้าบริสุทธิ์ใจก็ไม่ต้องกังวลอยู่แล้วสามารถชี้แจงได้ยอมให้ตรวจสอบตรวจค้นได้ทุกอย่างนะครับ
ถูกต้องครับ ครับ
ครับทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราขออนุญาตถามว่าหลายคนเป็นห่วงมากทีเดียวคือการแก้ปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันต้องแก้ที่สาเหตุซึ่งสาเหตุก็แน่นอนหลายคนก็รับทราบอยู่แล้วว่าเกี่ยวข้องกับคุณทักษิณพอสมควรนะครับตอนนี้มีข่าวออกมาว่าท่านอยู่ที่ทางยุโรปทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้ทำอะไรบ้างครับเพื่อที่จะได้แก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างสิ้นสุดและให้จบได้อย่างเด็ดขาดที่สุดครับ
ครับต้องขออนุญาตทำความเข้าใจนะครับว่าท่านอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็มีหมายศาลหรือหมายจับที่เป็นคนที่มีการถูกฟ้องนะครับและการดำเนินคดีอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยท่านก็จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องถูกนำกลับมารับโทษนะครับในประเทศไทยนะครับแต่ก็มีข่าวว่าท่านได้มีการเดินทางไปในหลายประเทศ
ครับ ครับ
นะครับแต่ที่ผ่านมาทางกระทรวง